วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม อายุไม่ถึง 18 ปีไม่ควรรับชม
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมช่องคิดว่าต้องใช่นะครับวันนี้เราอยู่กับเกมนะครับผมสาวถ้ำนะครับโอ้โหปีหนึ่งเกมนะครับที่หลายคนก็คงชื่นชอบกัน รวมถึงตัวผมด้วยนะครับเอาจริงผมก็ไม่ได้ค่อยชอบหรอกเพราะผมไม่ค่อยได้ทำเลยนะคลิป เกมสาวถ้ำนะวันนี้ก็เลยอยากมาลองทำดูครับกับทุน50 บาทนะทุนแบบน้อยมากๆเลยก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่องให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้กันด้วยนะครับผมนะวันนี้ทุนเราน้อยนะครับขออนุญาต bet 2ก่อนแล้วกัน อ้าวเรียบร้อยครับโอ้โห bet 2ครับกดรอบเดียวเข้าเอาว่ะ เข้าเร็วอย่างนี้ผมไม่มั่นใจเลยว่ามันจะแตกหรือเปล่า bet 50เอ้ยทุน50เราเอ้ยสวยงามครับมาดิ200ว่ะท่านผู้ชมขึ้นเร็วอยู่ขึ้นเร็วอยู่ อ่ะ11หมุน ทุน50เราวันนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงเหมือนกัน มีวันๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มา ขึ้นมา300แล้วครับท่านผู้ชมถือว่าโอเค ไปเร็วหน่อยแล้วกัน ฟรีในฟรีไหมไม่มาว่ะ เงียบ เข้าเร็วอย่างนี้เงียบตลอดอ้าวเจมาดิสวยครับโอ้โหแล้ววาย2แถวครับท่านผู้ชมมาอุ้ยสวยครับได้ตัวแพงด้วย150ไปดิ สวยงามครับผมวายมาไอ้เขียวช่อง2มาไหมได้10อยู่ครับท่านผู้ชมไปต่อ475ครับยอดรวมครับ สวยจัด ได้อยู่ได้อยู่พอได้อยู่ ขึ้นมาแล้วขออนุญาต bet 5แล้วกันนะ ต้องไล่ bet เอาดิ ได้10ดิเต็มนี้สวยงามครับ ไปต่อครับเต็มหน้าท่านผู้ชม ไอ้ฟ้าแถวแรกมาสวยครับผม1,200ไปดิ bet 5เอาดิวะ เอาว่ะสาวถ้ำเอาเรื่องจัด 1,800แล้วครับท่านผู้ชม สวยงามครับผมจะเล่นสูตรไล่ bet ของผมแล้วกันนะ อ่ะขออนุญาต bet 10ต่อเลย เฮ้ย1 scatter 1 scatter ได้ฟรี ยังไง1 scatter มาว่ะท่านผู้ชมเอาดิ bet 10ครับ อย่างนี้มีโอกาสได้ลุ้น bet 10ถ้าแตกมา ดีๆก็ โอกาส 3-4 พันอยู่นะ ไปต่อครับ แล้วมันยังไง มันจะยังไง มาสิ 1,900 แล้วยังไง โอ้โห21เหรอ น้อยมาก bet 10ทำพิษครับท่านผู้ชม18 บาท โอเค กด bet 10ต่อแล้วกันนะครับ เฮ้ยเข้าอ่ะท่านผู้ชมโอ้โหอย่างนี้ต้องฟรีแก้ตัวแล้วไหมอ่ะ อย่างนี้ต้องแก้ตัวไหม ฟรีแก้ตัวหรือเปล่า แล้วยังไงครับ เป็นฟรีแก้ตัวหรือไม่ อย่าเงียบได้โปรดอย่าเงียบ เงียบแล้วรู้สึกไม่ดี อ่ะยังไงต่อ โอ้โห9 บาทท่านผู้ชมฟรีเกลือจังอ่ะ ฟรีเกลือมาก อ่ะต่อครับ ไอ้ม่วงสวยไอ้ม่วงมา ไอ้เขียวมาต่อสวยครับ ไอ้ฟ้าไหมไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้ามาดิโอ้โหเต็มหน้าไปดิ1,800ครับท่านผู้ชม3,800ไปแล้วครับท่านผู้ชมเอาแล้วยังไงเนี่ย สวยเกิน สวยเกิน10 10 10 10ไม่ยอมมา 2,000ครับผมท่านผู้ชมเอาเรื่องจัด A ไหม A แล้วไหม A ต้องมาไหมอย่างนี้ A มาครับสวยงามครับผมแล้ว Y อยู่ข้างหลังมีตัวต่อไหมไม่มีท่านผู้ชมโอ้โหเสียดายมาก Y 2แถว อ่ะเบ็ด40ครับไปต่อ อย่างนี้ต้องไปต่อ สวยครับโอ้โห960ครับ 5,000 ไปแล้วท่านผู้ชม สวยไปไหน ของมันดีจริงๆว่ะสาวถ้ำ อ่ะไปต่อนะครับขออนุญาตไปต่อที่ bet เอ้ยเราต้องขึ้น bet 50ดิ เออ ไอ้เขียว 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 เขียวต้องเข้า โอ้ยเขียวเขียวมา โอ้ยเขียวโอ้ยได้ลุ้นอยู่เขียวไหมเขียวมาเขียวมาเว้ย 6,000 ไปดิไอ้เหี้ย สวยงามครับ 13,000 ไปดิ ไหลจัด 960โคตรไหลครับตอนนี้ 15,000 ไปแล้วครับท่านผู้ชม เกินไปมุ้ย ต้องเบ็ด ข้ามไป160ก็ได้ไม่มี150เอาดิ มาดิสวยไปดิ เบ็ด150ต้องเอาเรื่องจัดเอาไหม300แล้วยังไงได้เจต่อครับ480ไปต่อไหม 1,200ครับท่านผู้ชมไอ้อุ้ยเอ้ยขอไอ้ม่วงไอ้ม่วงไอ้ม่วงแถว2ไอ้ม่วงแถว2ลงเว้ย40,000 40,000ครับท่านผู้ชม 59,000ไหลจัด พอเลยคลิปนี้นะครับผมสาวถ้ำไหลสุดๆไหลแบบไม่พัก โอ้โห หัวใจจะวาย นะครับต้อง พอละโอเคผมพอละกับ กำไรที่ได้นะครับกับทุน50 บาทนะครับแตกมาทั้งหมด 59,833 ครับโอ้โห ตบมือให้ตัวเองก่อน เดี๋ยวต้องไปถอนดีกว่าพอละเราจะเล่นแบบมีสตินะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็พอกันเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับต้อง บอกเลยว่าโอ้โห ไม่รู้จะมี อะไรมาพูดแล้ว ก็ตามที่เห็นเลยนะครับต้องปิดคลิปละเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ